รวมรถ SUV ยุโรป 5 ค่ายดัง ถูกกว่าป้ายแดงเป็นล้านที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ครับ Range Rover Evoque 2.2 SD4 คันนี้เป็นรถปี 2013 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ ภายในเป็นเบาะหนังสีแดง มีหลังคากระจก Panoramic Glass Roof แล้วก็เครื่องเสียง Meridian รอบคัน ราคา 1,390,000 บาท ที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ครับ มาพบกับ SUV จากค่ายดาว 3 แฉกกันบ้างนะครับ Mercedes-Benz GLC 250D 4MATIC คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล ตัดกับคอนโซลลายไม้เพิ่มความหรูหราและก็สวยงามมากๆ ตัวนี้ประวัติดีเช็คศูนย์ตลอดครับ ราคา 1,890,000 บาท ที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ คันต่อมาคือ Audi Q5 คันนี้วิ่งน้อยมากเพียง 65,000 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถปี 2020 ยังมี warranty จากศูนย์ Audi เหลืออยู่นะครับ เป็นรถมือเดียวด้วย คันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Quattro นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ภายในรถตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล แล้วก็มี Paddle Shift ตัวนี้มีกล้องถอยแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันมาให้ มาในราคา 2,99,000 บาท ที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์ครับ รถสปอร์ตทรงคูเป้ต้องคันนี้เลยครับ BMW X4 คันนี้เป็นปี 2019 ยังมี warranty เหลือ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคัน เครื่องเสียง Harman Kardon แล้วก็เป็นหลังคา Panoramic Sunroof ครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ และเกียร์ 8 สปีด แล้วก็มีระบบความปลอดภัย Intelligent Safety มาให้ด้วยครับ ราคา 2,450,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ ถ้ากำลังมองหารถสปอร์ต SUV ต้องคันนี้เลยครับ Porsche Macan S คันนี้เป็นรถเครื่องดีเซลปี 2016 ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ วิ่งน้อยมากเพียง 56,000 กิโลเมตรเท่านั้น ล้อคันนี้มาพร้อมกับล้อ Macan RS Spider ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง ปรับได้ทั้งหมด 14 ทิศทาง เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Bose ฟิล์ม V-Kool รอบคัน มาในราคาสุดเร้าใจเพียง 3,490,000 บาท หากสนใจคันไหนสามารถติดต่อได้ที่ The W Auto หรือตาม contact ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ